สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับกลับมาพบกันนะครับกับล้อชุดใหม่ นะครับชุดนี้นะครับเป็นล้อของ Mercides Benz AMG นะครับตัวนี้เป็น C Class นะครับเป็นขอบ18นะครับเป็นลายก้านคู่ลายดาวนะครับตัวนี้ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก4ปีที่แล้วล้อตัวนี้เป็นที่นิยมนะครับผม 4-5 ปีที่แล้วนะคนถามหาล้อตัวนี้เยอะนะครับเอาไปใส่กับรถ C Class ในสมัยนั้นนะครับผมจำได้เลยผมเคยขายล้อพร้อมยางไปในราคา 70,000 บาท นะครับพร้อมยางเลยนะแต่ว่าตอนนี้ราคามันลดลงไปมากแล้วนะครับด้วยตามยุคตามสมัย นะครับแต่ความสวยก็ยังเหมือนเดิม นะครับตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดในณยุคช่วงนั้นเวลานั้นนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับเนื่องด้วยราคาอาจจะแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ราคามันถูกลงเยอะแล้ว นะครับล้อเปล่านี่ถูกลงกว่าครึ่งนะครับแต่ถ้าเบอร์ใหม่ก็เป็นแสนอยู่ นะครับยังไงถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับล้อมีชุดเดียวเท่านั้นครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับผมก็เพิ่งได้มาวันนี้เหมือนกันยังไม่ได้ดูหลังล้อเลยนะครับเดี๋ยวเราพาดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้นะครับวิธีดูเบนซ์นะครับ Mercedes นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะต้องมีโลโก้เห็นไหมครับดาวสามแฉกนะครับผมเห็นไหมครับ นะก็คือเป็นโลโก้ดาวสามแฉกเลยนะครับแล้วก็มีตาโลนัลนะครับผม นะครับล้อแท้แล้วก็เป็น made in Germany นะครับผมแต่อันนี้เป็น Czech Republic โทษทีนะครับตัวนี้เป็น made in Czech Republic นะครับหรือว่าจะเป็น made in Germany ก็ได้นะครับแล้วแต่พวกนี้มันผลิตยุโรปอยู่แล้วมันก็เหมือนกับ รถที่ผลิตในเอเชียถูกไหมครับก็จะมีทั้งโรงงานที่ made in Thailand ถูกไหมครับ made in China made in นู่นนี่นั่นแต่อยู่ภายใต้แบรนด์เขาอันนี้เป็น Czech Republic นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ 100% นะครับแท้ยันชาติหน้าเลยนะครับล้อตัวนี้รับประกัน นะครับผม ตัวนี้นะครับ เวลาฝรั่งเขาเรียกยี่ห้อเนี้ยเขาไม่ได้เรียกยี่ห้อเบนซ์นะครับฝรั่งเขารู้จักแต่ Mercedes นะครับ นะครับแต่คนไทยเรียกเบนซ์นะครับยังไงก็ได้นะครับให้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นล้อ Mercedes Benz เป็นใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งหรือมีแฟนเป็นฝรั่งนะครับที่กำลังหาล้อลายนี้อยู่แนะนำได้เลยนะครับผมร้านเราขายไม่แพงแน่นอนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับร้านเราจะปิดประมาณ 4 โมงเย็นหรือ 16.00 นาฬิกา นะครับทุกวันอาทิตย์นะแต่ถ้าวันอื่นธรรมดาทั่วไปก็ 6 โมงเย็นนะครับผมลูกค้ามาเย็นกว่านั้นก็ว่ากัน นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับร้านเราอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับมา 200 เมตร นะครับตอนนี้ก็ยุคโควิด -19 การใช้จ่ายเงินก็ต้องประหยัดนะครับบางอย่างนะครับอะไรที่มันเป็นมือสองพอใช้ราคาถูกกว่าก็โอเคนะครับเหมือนวันนี้ผมก็ขายยางมือสองไปก็ประมาณสักชุดสองชุดมั้งนะครับก็ดีกว่าเปลี่ยนยางใหม่ save เงินไปได้เยอะให้มันผ่านวิกฤตโควิดค่อยว่ากันใหม่ นะครับส่วนคลิปนี้ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ